อุ้ยโอ้ยกินแล้วครับ อุ้ยอุ้ยทำไงดี จับเลย อู้อู้อู้ ได้ครับนี่ครับ เอ้ย เอ้ย เอ้า เออนู่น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 
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาล่อปลาไหลตอนกลางคืนครับตอนกลางวันไม่ว่างลุงเนตรเลยพามาล่อปลาไหลตอนกลางคืนครับ ไม่ได้ออกมาสนานเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ เบ็ดหมานครับถุงหมาน ใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้หนาวมากนะครับลุงเนตร เดี๋ยวลองล่อรูนี้ดูครับ รูแรก จะกินหรือเปล่า นานๆออกมาที อุ้ยโอ้โหกินแล้วครับ กินแล้วครับกินแล้ว นั่น นั่น ปล่อยมันปล่อยมัน ดูที่ว่าจะติดไหมตัวแรกครับ ลุ้นครับ เอาแล้วครับโอ้โห แต้มแรกถ้าหลุดก็จบเลย อย่าหลุดนะ โอ้ยได้อีกแล้วครับหมานครับแต้มแรกหมานครับ โอ้ยอยู่ปากรูเลยล่อก็กินเลยครับ เดี๋ยวใส่ถุงหมานก่อน แต้มแรกครับไม่พลาด เหยื่อไส้เดือนครับหมานเลย นี่ครับ พอได้ตำน้ำพริก ถุงแช่น้ำก่อน ช่วงนี้บ้านลุงเนตรก็ เริ่มทำนาปรังกันอีกแล้วนะครับ โอ้ยนี่น่าจะใช่รูปลาไหลนะครับเนี่ย น้ำขุ่นๆลองดูครับ ไม่กิน นี่รูครับ อุ้ยอุ้ยสะดุ้งครับ โอ้โหกินแรง ดูครับ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ยเนี่ยสะดุ้งหมดเลย ดูกันจะจะแบบนี้เลยครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ อ้าวหยุดแล้ว กินแรงมาก ลุ้นครับลุ้นครับ อืม โอ้ย ดึงยากครับ ลุงเนตรต้องกำกล้องด้วย ตัวใหญ่หรือตัวเล็กโอ้โห เอาอีกแล้วครับใหญ่ครับ แต้มที่สองครับ หมานครับหมาน คืนนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จ ลาบปากครับ พอได้ตำน้ำพริก เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับตัวสวยเลยครับตัวนี้ แต้มที่สองครับ ตัวสวยเลย นานๆมาทีก็ ไม่พลาดเหมือนกันครับ อืม นี่ครับเริ่มจะทำนาปังกันแล้วครับ อืมอันนี้ปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย โอ้หางมันเม็ด หางมันโผล่นี่ครับ แล้วรูมอยู่ทางไหนนี่ เห็นแต่หางครับนี่ครับ เนี่ยครับ รูมอยู่ตรงไหน หารูไม่เจอ เห็นแต่หางครับ แย่ตามหางลงไปเลย หรือเปล่า ไม่เห็นรูมันครับ เนี่ยหางมันครับ นี่ โอ้ยนู่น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  นู่นครับ เอาละครับแบบนี้ต้องจับแล้วครับ เดี๋ยวลุงเนตรหาขี้ยาก่อน ขี้ยาแบบนี้ครับ เอาลองมือครับ จับจะอยู่หรือเปล่าต้องลุ้นกันละครับ ตัวใหญ่ด้วย ทำไม่ได้เสียดายแย่เลย นี่ครับ โอ้โหทำไงดี จับเลย โอ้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  มาฝั่งนี้แล้วครับ หายเลย โอ้หายเลย อุ้ยอุ้ย หายเลยครับ ไปทางไหน เอ้า อืม ตัวใหญ่ด้วย หายเลยครับ นี่ก็ใช่รูนะครับเนี่ย จะมีตัวหรือเปล่า ลองดูครับ ตุ๊บ ตุ๊บ ไม่มีครับ เจออีกแล้วครับอู้ปลาไหลอยู่นอกรูเยอะเลยครับวันนี้ นี่เจออีกตัวแล้วครับ มานี่ละมานี่ละ จับดีกว่าเดี๋ยวหาขี้ยาพันมืออีกที นี่ใช้ขี้ยาแบบนี้ครับ ลุ้นอีกทีครับว่าจะจับได้หรือเปล่าตัวนี้ ได้ครับนี่ครับ ได้ครับได้ครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้า เออ ตกน้ำอีกแล้ว เออ นู่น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  ไม่ได้อีกแล้วครับ หลุดมือ เสียดายครับเสียดายสองตัวละ โอ้ยปลาไหลใหญ่ครับ เอาไงดีเนี่ยอยู่นอกรูอีกแล้ว ตัวใหญ่ครับ เอาเบ็ดล่อจะกินหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ ลองดูครับ โอ้ยไม่กินครับ นู่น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  เข้ารูหรือเปล่า จับดีกว่าครับ เดี๋ยวจับโยนที่ถนนเลย โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่นี่นี่ นี่ครับนี่ครับ จับดีกว่าครับ เอาขี้ยางครับ นี่ลองมือครับ กันลื่นนู่นนู่น ไปนู่นละ ปลาไหลมันอยู่นอกรูหมดเลย เราจะเข้ารูหรือเปล่าอย่านะ โอ้ผิดครับไปนู่นแล้ว อ้าวจับผิดอีกแล้ว ลองรูนี้ครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับ ไฟแบตโทรศัพท์มันหมดอุ้ย กินครับกิน โอ้ย เอาละครับ ได้ลุ้นอีกสักแต้มไหมครับ ไม่น่ารอด โอ้ ได้อีกแล้วครับใหญ่ด้วย อืม ได้สามแต้มครับ ยังดีครับ หลุดมือไปสองตัว ก็ยังพอได้ตำน้ำพริกครับ ไม่กระมัง เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา อืม เฮ้ยเกือบตกน้ำอีกแล้ว เพื่อนหมดเลย กลับบ้านครับ ครับ วันนี้พามาหาล่อปลาไหลเจอหลายตัวเลยครับแต่เอาไม่ได้มันอยู่นอกรู เอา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  จะออกครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตร บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ก็จะเพิ่งเบื่อกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่เหมือนเดิมครับ ลาบปากอีกแล้วครับลาบปาก